GooodMorning Podcast จะเช้าสายบ่ายเย็น เราก็ GooodMorning Build Energy ด้วยสาระ good good กับผมวุฒิเพ้งเจ้าของ YouTube Channel ProsShare Good Luck สวัสดีครับ พบกับรายการ GooodMorning Podcast กับผมวุฒิเพ้งเราเดินทางมาถึง EP ที่ 126 กับหนังสือที่ชื่อว่า The Whys of Life ชีวิตต้องสงสัย โดยคุณณัฐวุฒิ เผ่าทวี สำนักพิมพ์ Salmon คลายความคาใจในชีวิตผ่านคำถามชวนขบคิดและคำตอบที่เข้าใจมนุษย์ ผ่าน 19 คำถามคาใจคำตอบสร้างสุข โดยผมเลือกมาบางส่วนเท่านั้น ใครสนใจรู้สึกว่าคำถามคำตอบของคุณณัฐวุฒิน่าสนใจไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้อ่านได้ผ่านลิงก์ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นเว็บ Naiin และเว็บ SE-ED Book นะครับ EP นี้เรามาเริ่มกับคำถามแรกที่เชื่อว่าหลายคนคงสงสัยกันมากๆเลยว่าโชคดีมีจริงไหม ทำไมบางคนเนี่ยโชคดีตลอดโชคเข้าข้างตลอดแต่ส่วนบางคนเนี่ยโชคร้ายเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจังเลย เอ๊ะโชคเนี่ยทำไมยังต้องเข้าข้างกับคนหน้าตาดีๆอีกด้วยนะ เรามารู้จักกันก่อนครับว่าโชคในที่นี้หมายถึงดวงแบบสุ่มๆเลยเป็นเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับคนบางคนแบบ Random เรียกว่าเป็นการจับฉลากเสี่ยงโชคเรียกว่า Lucky Draw ครับซึ่งทั้งนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งมา หนังสือเล่มนี้จะไม่ได้พูดถึงบุญกรรมเหล่านั้นนะครับเพราะคุณณัฐวุฒิเนี่ยเขามาจากสายวิทยาศาสตร์ต้องมีการทดลองตั้งสมมติฐาน เราลองมาดูครับว่าสมมติฐานต่างๆที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยกับการวิเคราะห์ว่าโชคดีมีกับบางคนจริงไหม กับสมมติฐานข้อแรกคือคนฐานะดีหน้าตายังดีอีกแถมมีชื่อเสียงมักโชคดีกว่าจริงไหม คุณณัฐวุฒิบอกว่าไม่ใช่โชคครับมันเป็นข้อเท็จจริงคนหน้าตาดีฐานะดีมีชื่อเสียงมักจะมีโอกาสเข้ามาสู่ชีวิตมากกว่า โดยคุณณัฐวุฒินำเสนอทฤษฎีที่ชื่อว่า The Mathew Effect โดย Robert K. Merton เป็นอาจารย์ด้านสังคมศาสตร์ชาวอเมริกานะครับ เขานำเสนอผ่านตัวอย่างที่บอกว่าเด็กที่เรียนดีนะครับครูมักจะจำชื่อได้แล้วก็ครูเอ็นดูเป็นพิเศษเวลามีทุนมีโอกาสที่จะไปต่างประเทศโอกาสนั้นก็จะมาตกอยู่กับเด็กที่เรียนดีครูรู้จักนั่นเองเรียกว่าโอกาสดีกว่าครับซึ่งผมก็เคยเห็นมากับตัวนะครับกับตอนที่ไปเรียนอยู่ที่ฮอลแลนด์จะมีน้องๆนักเรียนจากทุนที่ชื่อว่า ODOS ODOS One District One Scholarship ที่เขาจะให้ทุนไปเรียนต่างประเทศในประเทศที่เป็น non-native English ดังนั้นจะส่งไปที่อเมริกาออสเตรเลียอังกฤษพวกนี้ไม่ได้จะเป็นประเทศอื่นๆซึ่งฮอลแลนด์เป็นหนึ่งในนั้น น้องๆเหล่านี้นะครับก็มาจากทั่วประเทศเลย ได้ทุนตามอำเภอตามตำบลต่างๆแบบเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆเหล่านี้ได้มีโอกาสสัมผัสกับการศึกษาที่ต่างประเทศซึ่งตามสถานะการเงินของทางบ้านโอกาสเหล่านี้คงมีน้อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีเด็กบางคนนะครับที่ผมได้คุยด้วยเนี่ยเขามาจากอำเภอตำบลที่ไกลจากตัวอำเภอเมืองโรงเรียนมีขนาดเล็กนักเรียนมีไม่เยอะ เขาบอกว่าเขาได้เป็นตัวแทนมารับทุนเพราะเขาเป็นเด็กคนเดียวที่ชอบภาษาอังกฤษเรียนภาษาอังกฤษได้ดีครูก็เลยส่งชื่อเขามา ก็เป็นอะไรที่เรียกว่าเด็กที่ครูเอ็นดูที่ครูชอบก็ได้โอกาสที่ดีกว่าตามทฤษฎีของ The Mathew Effect และยังมีข้อเสริมนะครับจากทฤษฎีนี้คือคนที่หน้าตาดีกว่ามักจะมีโอกาสที่ดีกว่าอย่างงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า Beauty and the Labor Work Market ความสวยงามกับตลาดแรงงาน มีข้อสรุปว่าพนักงานคนที่หน้าตาดีกว่าจะมีเงินเดือนสูงกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ถึง 17% โดยส่วนตัวนะครับผมก็เคยรับพนักงานจากบุคลิกภาพ อย่างมีครั้งหนึ่งเนี่ยหน้าตาเขาก็ธรรมดาธรรมดานะครับแต่งตัวก็ธรรมดาแต่ตอนเดินผ่านมีกลิ่นน้ำหอมเล็กๆผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจตั้งใจที่จะมาสมัครงานสัมภาษณ์งานกับผม ก็เลยเลือกรับพนักงานคนนั้นมา ดังนั้นถึงแม้เราจะหน้าตาไม่ได้ดีมากมายอะไรแต่เรารักษาบุคลิกภาพ แต่งตัวให้เหมาะสมหวีผมเผ้าให้เรียบร้อยดูแลกลิ่นปากกลิ่นตัวเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพทำให้เราดูดีมีโอกาสที่จะเพิ่มโชคให้กับคุณได้นะครับ ส่วนข้อต่อไปถ้าเกิดคุณสมบัติพอๆกันแต่โชคเนี่ยไม่เท่ากันนั้นมีจริงไหม ก่อนไปฟังข้อ2นะครับเราไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างลิ้มกวงเมงสามย่านครับ ลิ้มกวงเม้งสามย่าน สืบสานอาหารจีนโบราณกว่า 80 ปี หมูหันหนังกรอบระดับ top 5 ฮือแซ่ปลาดิบจีนแต้จิ๋ว ขาห่านอบสูตรโบราณ ออสูตรกระเพาะปลาน้ำแดง หัวปลาเผือกหม้อไฟ โอนี้แปะกล้วย พร้อมส่งตรงถึงบ้านท่านผ่าน LINE MAN Robinhood GrabFood มื้อครอบครัวจัดเลี้ยงโต๊ะจีน ติดต่อ Line @LKM 1999 ลิ้มกวงเม้งสามย่าน เรากลับมากับคำถามที่ว่าโชคดีมีจริงไหม ในข้อ 2 นะครับ ถ้าเกิดเราตัดคุณสมบัติแบบ The Mathew Effect ออกไป ที่เรียกว่าคนหน้าตาดีมักมีโอกาสมีโชคดีกว่าคนอื่น มาเป็นคนเรามีโอกาสเท่าๆกัน แต่โชคไม่เท่ากันนั้นมีจริงหรือเปล่า โดยคุณณัฐวุฒิยกตัวอย่างว่าอาจารย์ท่านหนึ่งได้รับมอบหมายว่าให้หานักเรียนมาทำโปรเจกต์อันหนึ่งซึ่งเป็นโปรเจกต์ฟรี ตั้งสมมติฐานว่าอาจารย์เนี่ยมีความชอบนักเรียนเท่าๆกัน ทุกคนไม่ได้โดดเด่นไปกว่ากัน อาจารย์ต้องเลือกนักเรียนแบบ random แบบสุ่มเลย แล้วอาจารย์ท่านนั้นก็เลือกนักเรียนท่านหนึ่งขึ้นมา ยกตัวอย่างให้เป็นนักเรียน A ละกัน นักเรียน A มีโปรเจกต์มาให้ทำแต่ไม่ได้เงินนะทำไหม นักเรียน A บอกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันยุ่งยากเสียเวลาใช้เวลาเยอะมันส่งผลต่อการอ่านหนังสือของเราต่อการทำกิจกรรมของเรา เหนื่อยยากอ่ะไม่เอาไม่คุ้มขออภัยครับอาจารย์ผมไม่สนใจโปรเจกต์นี้ครับ อาจารย์ก็ต้องไปหาคนต่อไปเป็นนักเรียน B ซึ่งนักเรียน B ก็อาจจะคิดน้อยตอบรับ say yes ไปก่อนเลยการทำโปรเจกต์นี้ทำให้เขาได้รู้จักคนมากขึ้นนอกจากในห้องของตัวเองแล้วอาจจะเป็นข้ามโรงเรียนข้ามคณะข้ามจังหวัดเลยก็ได้ แล้วมันเป็นการพิสูจน์ฝีมือเขาเขาได้โชว์ของว่าเขาได้ทำงานได้ดีแค่ไหนเพิ่มโอกาสที่เขาจะได้รับเลือกไปทำโปรเจกต์อื่นๆที่มันใหญ่ขึ้นเพิ่มโอกาสที่เขาจะรู้จักคนมากขึ้นแล้วนั่นก็อาจจะส่งผลให้คนได้มองเห็นศักยภาพในตัวเขาทำให้มีโอกาสที่จะดึงไปทำงานในหน่วยงานนั้นโอกาสรับทุนมากขึ้นรวมไปถึงอาจจะเห็นลู่ทางการทำธุรกิจเปิดบริษัทของตัวเองก็เป็นไปได้ และเรามาดูนักเรียน A ครับเขาก็จะพูดว่าเฮ้ยแกโชคดีจังเลยทำไมได้ทุนนู่นนี่นั่นได้งานแล้วเหรอโอ้โห แต่ A ลืมนึกไปว่าโอกาสนั้นน่ะไม่ได้มาเริ่มต้นมาปุ๊บคุณจะได้ทุนไปเมืองนอกอะไรได้เลย แต่มันจะเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆคุณจะต้องลงแรงเริ่มต้นคว้าโอกาสเหล่านั้นให้กับชีวิตของคุณเอง และการที่เราจะคว้าโอกาสได้นั้นเราจะต้องเตรียมตัวเองให้พร้อม พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดใช้เวลาเล็กเวลาน้อยรวมถึงอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ Work from home คุณมีเวลาเพิ่มขึ้นไม่ต้องไปเดินทางดังนั้นใช้เวลาเหล่านั้นนะครับพัฒนาตัวเอง ผมบอกกับทีมงานเลยครับว่าช่วงเนี้ย 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่เราดูเหมือนล็อกดาวน์อย่าหยุดทีมเราต้องลุยเต็มที่เรียกว่าลุยเต็มร้อยเกินร้อยเลย เพราะโควิดนั้นมันต้องมีที่สิ้นสุดครับไม่ว่ามันจะยากลำบากแค่ไหนอย่างที่ผมเคยเล่าว่าในช่วงที่ผมหยุดพักไปเนี่ยผมไปฟัง Podcast หลงไปในประวัติศาสตร์ของหมอเอลเนี่ยเขาพูดถึง Spanish Flu และ Black Death โรคระบาดเหล่านั้นหนักกว่าโควิดครั้งนี้เยอะมากคนตายเยอะมากแต่ทั้งนี้ก็ยังมีแสงสว่างปลายอุโมงค์ เราต้องฮึดสู้ไปให้ถึงแสงสว่างนั้น และถ้าเกิดเราทำงานอย่างเต็มที่ไม่ใช่หยุดพักนอนนิ่งเนี่ย หลังจากเปิดนั้นเราจะก้าวกระโดดขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเลย รวมไปถึงถ้าคู่แข่งหยุดพักนอนนิ่งให้พนักงานอยู่บ้านนิ่งๆหายใจทิ้งเราจะยิ่งห่างชั้นไปกับคู่แข่งและถ้าเกิดคู่แข่งที่ใหญ่กว่าเราก็จะตามเขาได้ทัน ดังนั้นช่วงนี้เป็นโอกาสของคุณแล้วครับแม้ว่าเราจะเปิดเมืองมาบ้างเล็กน้อย คนส่วนใหญ่ยัง work from home คุณยังมีโอกาสคว้าโอกาสเหล่านั้นไว้พัฒนาตัวเองพัฒนาองค์กรพัฒนารูปแบบการทำงานของคุณให้ดีขึ้น และนี่ก็คือ GooodMorning ใน EP ที่ 126 กับหนังสือที่ชื่อว่า The Whys of Life ชีวิตต้องสงสัยโดยคุณณัฐวุฒิ เผ่าทวีสำนักพิมพ์ Salmon ใน EP ต่อไปเราจะมารู้จักกับอะไรคือวิธีโน้มน้าวคนง่ายๆในแบบฉบับพฤติกรรมศาสตร์ Behavior Science แล้วเจอกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ให้กดติดตามเลยครับ กด Subscribe ที่ YouTube Channel ProsShare รวมถึง Podcast ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podbean Google Podcast และ Blockdit และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage GooodMorning Podcast Good มี O 3 ตัว มีคลิปดีๆ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วเจอกัน GooodMorning Podcast